ราชวงศ์ชิง เป็นราชวงศ์สุดท้ายที่ปกครองประเทศจีนมายาวนานถึง สองร้อยเก้าสิบหก ปี ก่อตั้งโดยชาวแมนจู ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ราชวงศ์จินของชาวหนีเจิน หรือชาวจูรเซินที่เคยปกครองประเทศจีน ถูกกองทัพชาวฮั่นและมองโกโจมตีจนล่มสลาย กลับไปตั้งรกรากบริเวณมณฑลเฮยหลงเจียง เขตแมนจูเรียในปัจจุบัน เมื่อถึงราชวงศ์หยวนยุคมองโกครองเมือง ชาวหนีเจินก็ยังถูกมองโกรังแกเรื่อยมา เมื่อชาวฮั่นขับไล่มองโกออกจากดินแดน และก่อตั้งราชวงศ์หมิง ชาวหนีเจินก็ถูกชาวฮั่นกดขี่ ยึดดินแดนไว้ใต้อาณานิคม ในปลายสมัยราชวงศ์หมิง ราชสำนักถูกอิทธิพลของสำนักขันทีครอบงำ ข้าราชการฉ้อราษฎร์บังหลวง ซึ่งในระหว่างนั้นได้เกิดสงครามแย่งชิงอำนาจกันเองในเผ่าหนีเจิน หนูเอ้อห้าชื่อ กำเนิดจากสกุลอ้ายซินเจียหลัว ชนเผ่าหนีเจิน ครอบครัวเป็นผู้ปกครองเมืองเจี้ยนโจว ในปีว่านลี่ที่ สิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม หนีคันไหว้หลาน หัวหน้าเผ่าอีกเผ่าของหนีเจิน ฟ้องราชสำนักหมิง ว่าถาเคอซื่อและเจ๋อชางอัน พ่อและปู่ของหนูเอ้อห้าชื่อ คิดก่อการกบฏ จึงนำกำลังมาสังหารครอบครัวของหนูเอ้อห้าชื่อสร้างความโกรธแค้นให้กับหนูเอ้อห้าชื่อเป็นอย่างมาก ต่อมาหนูเอ้อห้าชื่อขึ้นครองเมืองเจี้ยนโจว สืบทอดเป็นเจ้าเมืองต่อจากบิดา พร้อมกับประกาศความแค้นต่อราชวงศ์หมิง และทำสงครามปราบปรามชนเผ่าต่างๆ รวบรวมเผ่าทั้งหมดของหนีเจินเป็นหนึ่งเดียว จนได้รับการยกย่องจากชาวมองโก นอกจากนี้ชาวฮั่นจำนวนมาก ที่อดอยากและเดือดร้อนจากการถูกรังแก ก็หันมาสวามิภักดิ์ต่อหนูเอ้อห้าชื่อกองกำลังของหนูเอื้อห้าชื่อจึงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มีทั้งชาวหนีเจิน ชาวมองโก และชาวฮั่น ในปีว่านลี่ที่ ยี่สิบเก้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง กองกำลังทหารกองธงจึงถูกก่อตั้งขึ้น โดยใช้ธงสี่สี คือเหลือง ขาว แดงและน้ำเงิน ภายใต้การนำของเชื้อพระวงศ์ชาวหนีเจิน ต่อมาในปีว่านลี่ที่ สี่สิบสาม ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า มีการปรับปรุงเพิ่มอีกสี่กองธง ถือกำเนิดเป็นกองทัพแปดกองธง คือกองธงเหลือง กองธงคลิบเหลือง กองธงขาว กองธงคลิบขาว กองธงแดง กองธงคลิบแดง กองธงน้ำเงิน และกองธงคลิบน้ำเงิน ในปีว่านลี่ที่ สี่สิบสี่ แห่งราชวงศ์หมิง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก หนูเอ้อฮาชื่อ ประกาศก่อตั้งอาณาจักรจิน ใช้ชื่อราชวงศ์ว่าจิน ปกครองดินแดนทางเหนือ มีเมืองเซินหยางเป็นราชธานี พร้อมกับสถาปนาตนเองขึ้นเป็นคาน ใช้ชื่อปีรัชศกว่าเทียนหมิง เพื่อไม่ให้สับสนกับราชวงศ์จินดั้งเดิม ที่ก่อตั้งในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า โดยจักรพรรดิไทจู่นักวิชาการทางประวัติศาสตร์จึงเรียกราชวงศ์จิน ที่ก่อตั้งโดยหนูเอื้อห้าชื่อ เป็นราชวงศ์จินยุคหลัง หรือราชวงศ์โฮจิน ในปีเทียนหมิงที่ สิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก กองทัพอันเกรียงไกรแห่งราชวงศ์โฮจินของหนูเอื้อห้าชื่อ ผู้ไม่เคยพ่ายแพ้มาตลอดหลายปี เปิดศึกกับต้าหมิงในยุทธการหนิงยวน ราชสำนักหมิงส่งหยวนฉงฮ่วนมาเป็นแม่ทัพถึงแม้จำนวนไพร่พลของกองทัพโฮจินจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ แต่เนื่องจากกองทัพฝ่ายหมิง มีปืนใหญ่ตั้งรับอยู่บนกำแพงเมือง ในที่สุดกองทัพโฮจินก็ต้องพ่ายแพ้ โดนข้าศึกระดมยิงปืนใหญ่ จนหนูเอ้อห้าชื่อข่านตกจากหลังม้า บาดเจ็บสาหัส เสียงปืนใหญ่ทำให้ประสาทหลอน กระทั่งสวรรคตในเวลาต่อมา จักรพรรดิไทจู่ หรือจักรพรรดิเกาหวงตี้ จักรพรรดิพระองค์แรกแห่งราชวงศ์ชิง กำเนิดในสกุลไอ้ซินเจียหลัว บุตรชายคนโตของถาเคอซื่อ ปู่นามเจ๋อชางอัน เป็นผู้ปกครองเมืองเจี้ยนโจว ประสูติในปีเจียจิ้งที่ สามสิบแปด แห่งราชวงศ์หมิง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในปีว่านลี่ที่ สิบหก เดือน เก้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด อภิเษกสมรสกับเมืองกู่เจ๋อเจ๋อ สตรีจากสกุลนาล่าเผ่าเย่เฮ่อ ภายหลังได้รับสถาปนาเป็นจักรพรรดินีเซี่ยวฉือเกาฮองเฮา ในปีว่านลี่ที่ ยี่สิบ เดือน สิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ประสูติองค์ชายแปดหวงไท่จี ในปีว่านลี่ที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง เสกสมรสกับอาปาไห้จากสกุลนาล่าเผ่าอูลา พระมารดาขององค์ชาย สิบสี่ ตัวเอ๋อกุล ภายหลังได้รับสถาปนาเป็นจักรพรรดินีเซี่ยวเล่ยอู่ฮองเฮา ในปีว่านลี่ที่ สี่สิบสี่ แห่งราชวงศ์หมิง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก หนูเอ้อห้าชื่อประกาศก่อตั้งราชวงศ์จิน สถาปนาตนเองเป็นคาน ใช้ชื่อปีรัชศกว่าเทียนหมิง ในปีเทียนหมิงที่ สิบเอ็ด เดือน แปด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก หนูเอ้อห้าชื่อข่านเสด็จสวรรคต สิริพระชนมพรรษา หกสิบเจ็ด พรรษา พระศพตั้งอยู่ที่สุสานชิงฝูหลิง เมืองเซินหยาง มณฑลเหลียวหนิง จักรพรรดิไท่จง หรือจักรพรรดิเหวินหวงตี้ จักรพรรดิองค์ที่สองแห่งราชวงศ์ชิง พระนามเดิมอ้ายซินเจียหลัวหวงไท่จี๋ พระโอรสลำดับที่แปดในจักรพรรดิหนูเอ้อฮาชื่อ กับจักรพรรดินีเซี่ยวฉือเกาฮองเฮา หรือพระชายาเมิ่งกู่เจ๋อเจ๋อ จากสกุลนาล่าเผ่าเย่เฮ่อ ประสูติในปีว่านลี่ที่ยี่สิบ เดือนสิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ในปีว่านลี่ที่สี่สิบสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ อภิเษกสมรสกับพระนางเจ๋อเจ๋อจากสกุลปัวเอ้อจีจี้เทอ แห่งเผ่าเคอเอ๋อซิน ภายหลังได้รับสถาปนาเป็นจักรพรรดินีเซี่ยวตวนเหวินฮองเฮา ในปีเทียนหมิงที่สิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า อภิเษกสมรสกับพระนางปูมูปูไท จากสกุลปัวเอ้อจีจี้เทอ ชาวมองโกแห่งเผ่าเคอเอ๋อซิน ภายหลังได้รับสถาปนาเป็นจักรพรรดินีเซี่ยวจวงเหวินฮองเฮา หลังหนูเอ้อห้าชื่อสวรรคตโดยไม่ได้แต่งตั้งรัชทายาทไว้ เหล่าราชบุตรและขุนนางชั้นผู้ใหญ่ จึงลงความเห็นเลือกองค์ชายแปดหวงไท่จี ขึ้นเป็นข่านต่อจากพระบิดา องค์ชายแปดเสด็จขึ้นครองราชย์ในปีเทียนหมิงที่สิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ขณะพระชนมพรรษาสามสิบสี่พรรษา ใช้ชื่อปีรัชศกประจำพระองค์ว่าเทียนฉง ในปีเทียนฉงที่เก้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า หวงไท่จีข่าน เปลี่ยนชื่อเผ่าจากหนีเจินเป็นหม่านโจว หรือแมนจู และเปลี่ยนชื่อจากราชวงศ์จินเป็นราชวงศ์ชิง พร้อมกับเปลี่ยนฐานะของพระองค์จากข่าน เป็นจักรพรรดิให้เทียบเท่าราชวงศ์หมิง พระนามใหม่ว่าจักรพรรดิเหวินหวงตี้ เริ่มรัชศกใหม่เป็นปีฉงเต๋อ ในปีฉงเต๋อที่สาม เดือนหนึ่ง ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด พระนางปู้มู่ปู้ไทประสูติองค์ชายเก้าฝูหลิน ในปีฉงเต๋อที่แปด เดือนแปด ตรงกับคริสต์ศักราชที่หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม จักรพรรดิหวงไท่จี๋เสด็จสวรรคต สิริพระชนมพรรษา ห้าสิบเอ็ด พรรษา พระศพตั้งอยู่ที่สุสานชิงเจาหลิง เมืองเซินหยาง มณฑลเหลียวหนิง